นายพิบูล หัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานวันสตรีสากลระดับจังหวัดประจำปี 2561 โดยมีนางอัชรา สมอุปหาสรักษาราชการแทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยนางอังคณาหัตถกิจโกศลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการผู้นำสตรีผู้นำท้องถิ่นเครือข่ายสตรีเข้าร่วมณเทศบาลตำบลนางั่วอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งนี้นางอัชราสมอุปหาสรักษาราชการแทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่าองค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ 8 มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากลเพื่อให้ประชาชนในแต่ละประเทศได้ตระหนักถึงความสำคัญของสตรีให้เกียรติและเคารพในสิทธิอันชอบธรรมในการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีเสมอภาคยุติธรรมและมีคุณค่าความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันและเป็นการรำลึกถึงการต่อสู้ของกลุ่มผู้ใช้แรงงานหญิงที่ได้เรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมให้เกิดแก่สตรีที่ใช้แรงงานในแต่ละปีเครือข่ายการทำงานด้านสตรีในทุกจังหวัดจะร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงพลังความรักความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นของตนสำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้ได้มีพิธีมอบเกียรติคุณให้แก่สตรีดีเด่นในสถานประกอบการจำนวน6รายการนำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสตรีตำบลนางั่วมาจัดแสดงและร่วมกันทำฝายกั้นน้ำเพื่อเป็นการทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่ 10 เนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2561 ด้วย พลตำรวจตรีสันโพรักษาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์พันตำรวจเอกทเดชกอมเกลี้ยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ได้สั่งการให้พันตำรวจเอกเดชาโชติเฉลิมกุลเดชาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชนแดนพันตำรวจโทจำลองมีแสงรองผู้กำกับการปราบปรามพันตำรวจโทบุญถึงเหมือนแสงรองผู้กำกับการสอบสวนหัวหน้าชุดจับกุมพร้อมด้วยพันตำรวจโทธเนศกัญญาพันตำรวจตรีคมกฤษธาติและร้อยตำรวจโทไพโรจน์ภูลทองคำรองสวป.ร่วมกันจับกุมตัวนายสมภารหรือกึ่มสิงหาอายุ 33 ปีอยู่บ้านเลขที่ 9/1 หมู่ 1 บ้านน้อยซับพุทราตำบลซับพุทราอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นสามีของนางสาวฉลวยหรือหนอมสีฟองอายุ 32 ปีอยู่บ้านเลขที่ 24/2 หมู่ 4 บ้านเนินสว่างอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกที่บ้านไม่มีเลขที่หมู่ที่ 1 ตำบลซับพุทราอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 1,517 เม็ด ทั้งนี้จากการสืบทราบจากพลตำรวจตรีสันโพรักษาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ว่ามีการสั่งยาบ้าเข้ามาในพื้นที่ตำบลซับพุทราอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้สั่งการให้ตำรวจชุดจับกุมประกอบด้วยพันตำรวจโทบุญถึงเหมือนแสงรองผู้กำกับการสอบสวนกับผู้เข้าดำเนินการจับกุมและพันตำรวจเอกธเดชกอมเกลี้ยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่สถานีตำรวจภูธรชนแดนสอบขยายผลจับกุมพร้อมอาวุธปืนลูกซองสั้นขนาดเบอร์ 12 ไม่มีหมายเลขทะเบียนจำนวน1กระบอกอาวุธปืนปากกาขนาด.38 ไม่มีหมายเลขทะเบียนจำนวน1กระบอกอาวุธปืนแก๊ปยาวไม่มีหมายเลขทะเบียนจำนวน1กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนปืนแก๊ปจำนวน1ชุดกระสุนลูกซองเบอร์ 12 จำนวน4นัดนำตัวสองสามีภรรยาส่งมอบให้กับร้อยตำรวจเอกแสวงสังทองรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชนแดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายอนันต์กู้นามรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งจากพระอธิการแท่นภรยาโนเจ้าอาวาสวัดบ้านคลองน้ำคันสามัคคีหมู่ที่2ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งว่าที่เมรุเผาศพของทางวัดเกิดเหตุขัดข้องบางประการคล้ายมีวัตถุอะไรบางอย่างขวางทางช่องลมระบายอากาศทำให้ควันไฟขณะประกอบพิธีฌาปนกิจศพเมื่อช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่สามารถผ่านปล่องควันระบายขึ้นไปบนอากาศได้ตามปกติจึงพร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านเดินทางไปตรวจสอบที่เมรุเผาศพวัดบ้านคลองน้ำคันสามัคคีพบว่าที่ปล่องควันไฟมีขนาดความสูงกว่า 25 เมตรจำเป็นต้องประสานของรถกระเช้าหรือรถเครนเพื่อนำคนขึ้นไปสำรวจด้านบนปล่องระบายอากาศซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่บริษัทส.สิริชัยมารับเหมาทำงานแถวนั้นพอดีจึงนำรถเครนมาช่วยสนับสนุนโดยมีนายสายันศรีไหมอายุ 44 ปีอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 81 หมู่ 2 ตำบลซับเปิบอาสาขึ้นไปตรวจสอบพร้อมทั้งนำท่อ PVC กว่า 2 เมตรค่อยๆแหย่ลงไปในปล่องระบายอากาศซึ่งตอนแรกคาดว่าคงจะเป็นนกเข้าไปทำรังขวางอยู่แต่พอแหย่ลงไปได้ไม่นานก็ต้องตกใจรีบหนีออกห่างทันทีเมื่อพบว่ามีฝูงต่อหัวเสือจำนวนมากพากันบินสวนออกมาจากด้านในจึงรีบตะโกนบอกคนขับรถเครนนำคนลงมาพร้อมทั้งปรึกษาหาวิธีกำจัดรังต่อก่อนที่จะตกลงใช้วิธีนำเครื่องฉีดพ่นทางการเกษตรมาฉีดน้ำแรงดันสูงเพื่อทำลายรังต่อซึ่งใช้เวลานานกว่า 30 นาทีสามารถนำรังต่อหัวเสือออกจากปล่องระบายอากาศได้สำเร็จท่ามกลางความแปลกใจของชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์ต่างพากันสงสัยว่าฝูงต่อหัวเสือแอบเข้าไปทำรังอยู่ข้างในนั้นได้อย่างไรจากการสอบถามพระอธิการแท่นภรยาโนเจ้าอาวาสวัดบ้านคลองน้ำคันสามัคคีเล่าให้ฟังว่าเมรุเผาศพดังกล่าวไม่ได้ใช้ประกอบพิธีฌาปนกิจศพมานานหลายเดือนแล้วกระทั่งเมื่อช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาได้ทำพิธีเผาศพตามปกติแต่น่าแปลกใจเมื่อพบว่าควันไฟกลับระบายออกตามด้านข้างเตาเผาไม่ระบายออกทางปล่องควันตามปกติคาดว่าคงมีนกเข้าไปทำรังก่อนที่จะให้คณะกรรมการวัดมาตรวจสอบและพบว่ากลายเป็นฝูงต่อหัวเสือแอบมาทำรังในปล่องระบายอากาศดังกล่าวเบื้องต้นให้ชาวบ้านนำตะแกรงขึ้นไปปิดโดยรอบช่องระบายเพื่อป้องกันไม่ให้นกหรือต่อหัวเสือเข้าไปทำรังได้อีก
ก็ขอเจริญพรคุณโยมคณะกรรมการ วัดคลองน้ำคันสามัคคีทุกท่าน และก็ต้องขอขอบคุณกับทาง
สอสิริชัย
ส.สิริชัยที่ได้นำไอเคน มา ขึ้นมาช่วยดูแลแก้ไข หาสาเหตุที่ท่อ ปล่องของเมรุนั้นมันมาจากสาเหตุอะไร แต่ในเมื่อทางคณะกรรมการ วัด ที่ได้ขึ้นไปดูแล้วสาเหตุก็คือมาจากต่อไปทำรังอุดตันปล่อง เมรุ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ เวลาเผาศพนั้นควันอันนั้นขึ้นไปได้ก็มีสาเหตุมาจากอาจจะทำให้ เมรุนี้กว่าจะระเบิดขึ้นมาได้
แล้วสาเหตุที่แรกคิดว่ายังไงคิดว่ามันตันเพราะอะไรครับ
ที่แรกคิดว่าไอ้อิฐบล็อกของในตัวไอ้ปล่องนั้นไอ้มันพังลงมาแล้วก็ไปอุดตัน
อืม
คิดว่ากันอย่างนั้น
อ๋อ
กับอีกสาเหตุก็นกเข้าไปทำรังนกพิราบก็เลย ขอกำลังซอลีชัยเขาขึ้นไปดู
ก็ขึ้นไป
ใช้ท่อ PVC กับอุปกรณ์ที่ทะลวงให้รูระบายอากาศอ่ะ
ครับ
ให้มันโล่งจากไอ้หลังต่อที่มันอุดตันอยู่ แล้วก็น้ำฉีดซ้ำให้มันละลายแล้วสามารถให้ควันระบายได้ครับ
คือก็ถือโอกาสเอาตะแกรงไปปิดเพื่อป้องกันนกพิราบเข้าไปทำรังพวกสัตว์อะไรเข้าไปทำรังแล้วก็เลยถือโอกาสเอาตะแกรงไปล้อมให้มันสำเร็จไป ทีเดียวเลย
ครับ
มันเป็นรังต่อครับเป็นรังต่อที่เวลาผมขึ้นไปแล้ว เวลาขึ้นไปแล้วข้างบนแล้วมันพอเอา ท่อ PVC ครับขึ้นไปอะแล้วก็กระทุ้งลงมาก็มันเป็นต่อส่วนขึ้นครับ จากไอ้โป่งอะ เป็นป่องเป็นป่องป่อง
อืม
ป่องอะไรป่องเมม
เป็นช่องลม
ช่องลมอะครับ
ระบายอากาศ
ครับ
ตอนแรกไม่รู้ใช่ไหม
ปล่องควันใช่ไหม
ตอนแรกไม่รู้ครับตอนแรกไม่รู้ก็เลย
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นรังต่อ
ครับก็เลยต้องหลบก่อน <laughs> แล้วก็ลงมาเที่ยวสอง
ทีนี้พอรู้เป็นต่อแล้วเอาอะไรขึ้นไป
เอาที่แรกเหล็กกับท่อ PVC ครับท่อ PVC ประมาณสัก2 เมตรไปก็ ยังไม่ทันกระซวกครับ มัน พอได้งั้นก็กระซวกครั้งแรกมันก็ หึ่มขึ้นมาเลยครับครับเป็นต่อครับเป็นต่อต่อตัวประมาณ
ปล่อย
นิ้วก้อยเลยครับ
ลงมา
ก็ลงมาอีกทีแล้วก็เอา ท่อ PVC ขึ้นไปอีกทีกับสายยางฉีดน้ำครับ
ใส่ยาง
ฉีดพ่นลงไปที่ปล่องแล้วครับ
ใช้น้ำแรงดัน
ครับ ในน้ำแรงดันก็เลย
ใช้ปั๊มแรงดัน
ครับ ต่อมันก็บินขึ้นไปข้างบนนะครับ
ที่บริเวณสนามโรงเรียนอนุบาลพร้อมจิตตำบลบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นางชวีทวินถึงผู้รับอนุญาตโรงเรียนอนุบาลพร้อมจิต เป็นประธานเปิดงานการแสดงปิดภาคเรียนและพิธีมอบใบเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่เป็นตัวแทนไปร่วมการแข่งขันทักษะในด้านต่างๆและได้รับรางวัลสร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียนอนุบาลพร้อมจิตเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนและปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลพร้อมจิตมีนางสาวอภิญญาทวินถึงเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนโดยทางโรงเรียนอนุบาลพร้อมจิตจะเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเพื่อพัฒนาเด็กประถมวัยให้มีความพร้อมทั้งด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาเสริมสร้างเด็กประถมวัยให้มีพัฒนาการอย่างสมดุลเป็นคนดีคนเก่งและมีความสุขพร้อมทั้งเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีและเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กที่จะเข้ารับการศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นต่อไป ด้านนางชวีทวินถึงผู้ได้รับใบอนุญาตยังได้กล่าวขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้และขอชื่นชมคณะผู้บริหารคณะครูที่มีส่วนร่วมในการจัดการแสดงที่มีคุณค่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กกล้าที่จะแสดงออกอย่างสร้างสรรค์และสวยงามซึ่งเป็นลูกหลานอันเป็นที่รักของเราในวันนี้
ความจริงโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมนะครับก็ใกล้ๆกับ
สอยสอยสอย ได้เหรอ สาวซ้ำน้อยบ่ฮู้จักทูริกอน เขาเลยจับไปสอย ที่ประทับอยู่ทางด้านซ้ายมือของเวทีนะฮะ
มีชีวิต อยู่อย่างสุขสบายใจ
เพื่อนๆเรียกว่าพี่ซันนะ
ไปเตอไปแอมีลำไย ถ้าหากพี่น้องไปเจ้าจะเลี้ยงลำไย สีชมพู ไปเตอไปแอลไปเตอไปแอล
โอ้โหไปแล้วครับ step มาโอ้โหสุดยอด รางวัลนะครับเตรียมไว้เลยนะครับขอชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับคน
กลั้นใจตายน่าเห็นใจ แม่นุ่งเยา เท่าข้างเดียว ข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึง อับอายเขาไม่ส่องกระจก ไม่มีเสื่อมคลายมาไล่พ่อถอยชายคนเดียวเที่ยวคิดหอดจนจอย
บริษัทรัตนเภสัชยานยนต์จำกัดตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแต่เพียงผู้เดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่คู่กับชาวเพชรบูรณ์มายาวนานกว่า 60 ปีได้ขยายกิจการไปตามอำเภอและตำบลต่างๆกว่า 15 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์และเป็นเจ้าของรางวัลศูนย์บริการยอดเยี่ยมระดับประเทศ 10 ปีซ้อนรัตนเภสัชยานยนต์บริการประทับใจที่คุณสอบถามได้จากคนรอบข้าง
แท็กซี่เพชรบูรณ์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับรถแท็กซี่เหรอครับ ครับผมให้รับที่บขส.หล่มสักครับ
ขอเบอร์โทรติดต่อกลับด้วยค่ะลูกค้า ค่ะ 097 ค่ะ 904 ค่ะ 2077 นะคะ ค่ะ รอแท็กซี่ติดต่อกลับสักครู่นะคะ
ลมศักดิ์คิว1ค่ะ
04 คิว 1ครับ
04 พร้อมรับไหมคะ พร้อมนะคะ 097 904 2077 097 904 2077 ค่ะ
ไปไหนครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับไปไหนครับ
ไปบ้านโคกครับ
บ้านโคกนะ
สะดวกทุกพื้นที่สบายใจทุกการเดินทางแท็กซี่เพชรบูรณ์โดยบริษัท Kingdom Tour บริการรับส่งผู้โดยสารทุกพื้นที่ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวหน่วยงานราชการชุมชนต่างๆโดยพนักงานขับรถที่ชำนาญงานและบริการด้วยความสุภาพให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงโทรเรียกใช้บริการที่ 056-912-222 แท็กซี่เพชรบูรณ์ Kingdom Tour บริการด้วยความใส่ใจปลอดภัยทุกการเดินทาง
นี่คือนางสาวโบโซพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดา รถติด เช้าทำงานกลางวันกินส้มตำบ่ายทำงานค่ำทำโอทีวนอยู่อย่างเงี้ยรถติดเช้าทำงานกลางวันส้มตำบ่ายทำงานค่ำโอทีรถติดเช้าทำงานกลางวันส้มตำบ่ายทำงานค่ำโอทีสิงสถิตไม่ไปไหน
เฮ้ยหยุด พอก่อน
โอ้เต็มเต็มเลย ทำงานจนเปื่อยทั้งเหนื่อยทั้งเครียดแบบนี้ หนูโบโซ อารมณ์นี้มันต้องไป เที่ยวใกล้ๆภาคกลางไง เยี่ยมเรือนไทย เดินสายพุง กินกุ้งเผาตัวเท่าแขนอู้ ล่องเรือนวดเท้าแล้วเข้าสวนเอาไงเอาไงโอ้ป๊อต ปีนเอง ทำเอง กินเองแล้วก็ฟินเองแล้วก็ต่อด้วย ไหว้พระเก้าวัด
ขอแฟนค่ะ
ณวัดสุดท้าย
Sorry。
โอ้ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จังเลย นี่คือริวนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ตาสบตา อารมณ์ in love แบบนี้มันต้องไป
ควาย
ควาย
เฮ้ยเบาๆ
แซ่บที่อีสานบ้านคอยเด้อ สร้างด้วยกัน เจ็บปวดด้วยกัน เหรอ ความสัมพันธ์เริ่มถักทอ อบอุ่นโรแมนติกม่วนอีหลีแซบนัวจุดลงตัวของอีสานผสมญี่ปุ่นอาโนเนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขยับขวานิดหนึ่งดิบังภูเขาอ่ะโอ้ นี่มันหนังทททนะเร็ว
ได้ยังอะ
เออได้แล้วได้แล้ว
บ้า โอ้ย
ที่นี่มันคือสวรรค์ ของนักกินชัดๆความสัมพันธ์พุ่งปรี๊ดจี๊ดจ๊าดดุจรสชาติอาหารอีสานสุดแซ่บ นี่โบโซ่โบโซ่ตีเหล็กอะมันต้องตีตอนร้อนนะ
น้องเช็คบิลพี่รีบ
อารมณ์ร้อนมันต้องไป นอนแช่น้ำที่ตะวันออก ฮิ ออกตะลุยในหาด นอกหาด สวนบก สวนน้ำ ตะลุยตอนกลางวันมันตอนกลางคืนแล้วก็มายืนมองตากัน
妻の出産が早まって、今すぐ帰らなきゃいけないんだ。
ผมต้องกลับแล้ว เมียผมคลอดก่อนกำหนด
โอ้ช็อกผิดหวังพังพินาศสันตโล ขอเชิญพระอภัยเป่าปี่ ชีวิตมันขม อารมณ์เนี้ยมันต้อง ล่องใต้สถานเดียว ทะเลทำให้คนรักกันแล้วก็ทำให้ลืมได้เช่นเดียวกัน และนี่คือสถาบันรักษาคนอกหักแห่งประเทศไทย ที่นี่น้ำมันใสใส โอ้ เซ็กซี่ช็อต โอ้ย ท่านโทษหอยเม่นตำ แสงแดดผืนทราย เหล่าปูฝูงปลาหมึกกุ้งแน่นๆทั้งนั้นการได้พบเพื่อนใหม่ทำให้ลืมเรื่องเก่าได้ง่ายขึ้น
น้องๆหนวดภาษาใต้ว่าอะไรอ่ะ
นวดครับ
แล้วน่ารักจังเลยภาษาใต้ว่าอะไรอะคะ
น่ารักเพิ่นเลยครับ
น่ารักเพิ่นเลย
แล้วมีแฟนยังอะคะ
ลูกซ่องเลยครับ
ลูกซ่อง ลูกซ่อง แตงกวา จะขอใช้วันลาที่เหลืออยู่ต่อเลยอะค่ะ ไม่ได้อะคะ งั้นไม่เป็นไรค่ะหนูขอลาออก
เมื่ออารมณ์ศิลปินบังเกิดอย่างนี้มันก็ต้อง แอวเหนือเจ้า ปูนปูน ใช้ชีวิตแบบ slow life ค้นพบสิ่งใหม่จากศิลปินผู้รู้ จากศิลปะล้านนา ว่าอย่างนี้นะตามนี้ อ้าวโอ้กลายเป็นนกคอยาวไปแล้ว ไม่เห็นไม่เห็น จากวิถีชีวิตของผู้คน จากธรรมชาติ และก็เป็นธรรมชาติที่มักจะพาคนที่มีความชอบคล้ายๆกัน มาเจอกัน โอ้ จอร์จ เดี๋ยวก่อน ชัวร์นะ
งานดีงานละเอียด โอ๊ย
โอ้มันยาหญิง มีอะไรเหรอจอร์จนั่นใครเหรอ นั่นไง แล้วก็ธรรมชาติอีกนั่นแหละที่ทำให้เธอ
กินแห้วอีกแล้ว
จงออกเดินทางเมื่อยามมีทุกข์และเมื่อหมดทุกข์จงออกเดินทางปราชญ์ไม่ได้กล่าวไว้ ขอได้รับความขอบพระคุณจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ดาวน์โหลดแอปเช็คอินเช็คอารมณ์เที่ยวภาคไหนเช็คอินไว้ของรางวัลเพียบเลยค่ะ